สามนางรำนะคะอ้สวยมากเสือดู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 ตัวนี้สวยนะเสืออันนี้มันมันท่วงเพราะว่า อะไรให้ได้อีกสามนาทีบวกกับไฮไลท์เป็นแปดนะเออเจ้าของดอกกุหลาบสวยมากท่านผู้ชมดอกกุหลาบสวยมากอันนี้ก็ขีดเป็นอยู่นะฮะกระต้นน้องผู้มาทางนีมาดูจัดการอ้โหดูสินี้นะ อะไร็อกกี้ร็อกกี้โวยวายอะไรเนาะร็อกกี้ ตกหรือเปล่าพยากรณ์อากาศดูสิเดี๋ยวเสือพยากรณ์อากาศนะวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่ายี่สิบหกโมงสี่สิบเโอ้ยฝนตกจริงนงว้าดีใจมากเลยโอ้ยดีใจมากเลยเอฟซี FC, ถ้าฝนตกนี่ยาชีเอ้ยเก็บข้าว อย่าพึ่งลีปิดไว้ไก,ไก่อนแล้วตอนบาตาอีกสักพึแก่แบบแล้วพัตักใส่กระสอบเลยอืม

มีไรไม่ไรคือปุ๊บเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานาวาน,นี่เอาอย่างนี้แล้ว่าตั้งแต่เมื่อวานถึงถึงนครพนมแล้วแหละเราก็เลยบอกป้ามืด ป้าเถวบ้านมีรางสังหรณ์เหมือนจะเจอลงพันอ์นเหมือนลงพันจะจะไปหาพวกเรานะคือมีรางสังหรณ์ขึ้นมาเฉยๆใช่ยอยู่ๆก็พูดอยู่ในรถก่อนก่อนที่จะเราจะไปถึงตรงนั้นนั <c oughs> ่นแหละเ <c oughs> าไปถึงปุ๊บเวลาไปถึงปุ๊บก็ลงรถไปธรรมดาให้ก็คุยป้าเนี่ยไปไปได้บัตรคิวศูนเจ็ดหก บัตรคิวที่จะเยี่ยมเข้าลุงนะสวยใช่ศูนย์เจ็ดหกเขาจำได้เลยศูนย์สองหกเจ็ดเออแล้วก็ป้าก็ให้ดูปุ๊บสงสัยป้าบอกว่าเราจะเป็นคิวที่สามเออจริงจริงคิวที่สามจริงจริงไปไปถึงปุ๊บเขาก็เรียกคิวแรกประมาณสิบคนเข้าไปแล้วพานั่งอีกสิบห้านาทีคิวนั่นออกแล้วก็คิวที่สองเข้าคิวที่สามเป็นคิวป้าก็นั่งรออยู่นะก็ประมาณสามสิบนาทีเนาะสองคิวใช่ไหมคิวละสิบห้านาทีใช่ไหมก็นั่งอยู่กับป้าสองคนนี่นั่งรอรอ พ่าเขาเรียกคที่สามปุ๊บป้าเข้าไปปุ๊บมันจะมีประตูอีกทั้นหนึ่งเห็นไหม <S <S เอเอป้าเข้าไปถึงประตูนั้นปุ๊บลุงพันมามองคขั้ดบนี้เอา้าเจ้ามาได้ไงมาไปป้าเพิ่งเข้าไปเยี่ยมลุงเมื่อกี้นี่เองวันนี้เนาะเออถ้าเกิดยังไงก็ป้าก็จะบอกลุงว่าเออวันนี้ใครมาเยี่ยมบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอเอก็นอกนั้นก็ค่อยก็นั่งคุยกับลุงพันลุงพันก็โอ้โหอ้วนแบบคลางแบบ ก็ตัดผมบ๊อบเลยนะแกไม่ได right. ้หัวะ้านอมือนี่ไม่มีไม่มีแกบบกตัดผมแบบคุ้มค่าแบบผมยาวๆอ่ะเออนั่นแหละเพราะว่าเขาต้องแต่งเสื้อผ้าให้ดูดีเข้าสังคมการอบรมเข้าบริษัทใช่แล้วแล้วก็คุยกันบอกความคิดถึงนคนน้องคนนี้คนนี้คนนั่นทุกคนนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างนึ่งเมื่อกี้เราเราคุยกันเรื่องโทรศัพท์ใช่ไหมเราคุยกันเรื่องโทรศัพท์เขาก็เลย มาถามค่อยบอกว่าเจ้าใช้ซอสั์รุ่นไหนค่อยก็บอก่ก็เลยชี้ว่ารุ่นนี้บอกเขาบอกว่าอค่อยเป็นคนนอกค่อยดูมดเลยแบบว่าแต่แต่เออแต่ความชัดคมแจ๋วอะไรเนี่ยเจ้าหยุดยออเลยเพราะว่าเขาดูในจอใหญ่นะเผื่อเขาดูจอใหญ่แล้วเขาก็มาถามนุพันว่าป้าแค้บ้าใช้ซอสซอสั์รุ่นไหนนุพันก็เลยมาขอดูค่อยก็ให้ดูเขา เขาก็ถามราคาค่อยก็บอกเขาก็บอกเขาบอกคนดูกช่องนี้นะดูความแบบว่างช่องงานเนี่ยแบบเช็ดคมอะไรเนี่ยมีเวลานเขาก็มีเวลาถึงยอดดูของป้าทีบ้านถึงดูนานเอฟซีดูนานใช่ใช่ถึงถึงมีคนดูน้อยจริงแต่ดูนานนะคือดูนานดูนานจริงที่ที่ป้าทีบ้านซื้อใหม่ล่าสุดนี่หมอใช่ ลุงพันแกก็เลยมาขอดูก็เลยเรื่องทั้งเรื่องมาก็แกจะมาดูขอทอศัสั์ดูทอศัสั์คอยด้วยเพราะว่าแกก็ทํางานอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเขาบอกทอร์สับคอยด้ยเรา่กนอยู่ใกล้ๆนั้นเลยนั่นแหละเนี่ยก็เลยกลายเป็นพอเห็นพอเห็นพวกเราลงทีมป้าแตนเดินทางปุ๊บเขาก็เลยไปรอสายไปทานป้าแตนไม่ทันไม่ทันคลาดกันกี่นาทีแป๊บเดียว มันเห็นในห,ห้องในห้องที่เราไปครั้งแรกที่เราไปยืมบัตรนะพี่แอนห้องนั้นแหละ,ะปั๊บก็ไปลุงพันก็นมา้อวมาได้งเนี่ยอย่างนี้เลยเรียกว่าเพียงเสี้ยวยยว,วินาทีใชออ่แล้วก็นั่งคุยกับแกคุยกับแกประมาณสิบห้านาทีแล้วป้าก็ออกมาตอนนี้แกก็อยู่ท้องพนมแหละมตรงานของเขาเป็นสาขาจะมีสาขาแต่ละจังหวัดใชแสดงว่าเขาดูแลอยู่ที่นั่นเออแล้วก็ ค่อยฝากเงินไปเยี่ยมลุงดีเ um> ด้อมันไม่ทันแล้วไม่ทันเลยคป้าบอกเออว่าจะอะไรข่าวหน้าแล้วพอออกมาปุ๊บรีบไปซื้อท่อเลยลุงอะไรกมีเงินมีทองฝากให้ลุงชัยแล้วก็อ้วนเลยหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็อาจาบาลกันเลาวินาทีเจอป้าเออลุงพันนะคะสวัสดีค่ะ